สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮากะ พากันมาตัดหญ้าตามซอยกับรถเนาะเนื่องจากว่าเมื่อวานนี้เฮาพากันตัดหญ้าอัน หน้าโครงการเสร็จแล้วเรียบร้อยมามื้อนี้ตอนเช้าเฮาก็มาต่อกันตัดหญ้าอยู่ที่ซอยกับรถเนาะ นี่ตอนนี้เสียงรถพ่อใหญ่ปรากฏ เสียงจากเนาะพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นตัดหญ้านะ ช่วงเช้ามื้อนี้ ทั้งเช้าทั้งบ่ายเนาะมื้อนี้ก็ อาจ สิได้อยู่ในซอยแหละเบิดมื้อแหละมื้อนี้ มื้ออื่นหรือว่าพรุ่งนี้เนาะเฮาก็สิได้ตัดอยู่ในสวนหย่อมเสร็จเรียบร้อยนะ ใช้เวลาในการตัดหญ้าในรอบโครงการนี้ประมาณสามวันสามวันก็แล้วหมดเลยเนาะที่เหลือเดี๋ยวเฮาก็สิพากันตัดแต่ง เดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยเนาะว่าพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่น ตัดหญ้าฮอดไสแล้ว นี่ อากาศมื้อนี้ก็ดีดีอากาศยามเช้าๆบ่ฮ้อน บ่ฮ้อนปานใดส่ำนี้พอดีเฮ็ดงาน นี่ พ่อใหญ่ปรากฏเพิ่น หญ้าก็พอดีนะพอดีพอดีตัดบ่บ่ยาวเกินไป พอดีพอดี มื้อนี้เพิ่นขี่รถถีบผู้ใดนี่นี่เพิ่นขี่รถถีบมาอีกนี่ พ่อใหญ่เพิ่นขี่รถถีบมาอีก อากาศยามเช้าๆคนกวาดตัวนี้ก็กวาด กวาดเสร็จแล้วเนาะรอบหนึ่ง กวาดเสร็จแล้วเรียบร้อยรอบหนึ่งเดี๋ยวเขาก็มาต่ออีกรอบที่สองรอบที่สองก็น่าจะประมาณ สิบเอ็ดโมง สิบเอ็ดโมงก็จะเป็นรอบที่สองวันหนึ่งอยู่ในโครงการนี้ก็จะประมาณสี่รอบเนาะ คนกวาดเขากวาด ส่วนเฮาช่วงเช้ากะ สิตัดมาฮอดจุดนี้นะพ่อพี่น้องนี่เนาะตัดมาฮอดจุดนี้ แล้วก็สิไล่ลงจากนี้อีกเนาะ สิไล่จากนี้ลงไปเลยนี่พังนี้เนาะ นี่พังนี้พอดีว่าพ่อใหญ่ปรากฏเพิ่นสิไล่ตัดจากพังนี้มาก่อนนี่ ไล่ขึ้นมาเลยไล่ขึ้นมาเลยไล่ขึ้นมาเลยเนาะ มาฮอดนี่ปุ๊บมันคือหยุดเลยนะพอดีว่าเครื่องบ้านแล้ว เครื่องบ้านแล้วนะจุดนี้จะเป็นแบบเครื่องบ้านแล้วเดี๋ยวแบบช่วงบ่ายกันช่วงบ่ายก็จะเริ่มจากหน้าสวนไปเนาะ สิเริ่มจากนั่นเด็กกองกองกองกระดาษนั่นแหละเพียงนั่นแหละซอยนั่นแหละ จะเริ่มจากซอยนั่นไปเลยช่วงบ่ายช่วงบ่ายนี่อาจสิบ่หลายไปได้เนาะ เพราะว่าช่วงบ่ายซอยซอยยาวยาวแบบนี้นี่สิมีแค่สองซอย ที่เหลือก็มีแต่ซอยสั้นๆซอยด้านข้าง บ่มีซอยกลางมันเนาะซอยกลางมันนี่มีบ่หลายมีแค่สองซอยเอง ช่วงบ่ายนี่สิดีเนี่ยนะช่วงบ่ายนี่บ่คือช่วงเช้าเนาะ ช่วงเช้านี่ หนักเลย แค่ซอยกลางนี่ก็ สิบ่มีหรือบ่สี่ห้าซอยนี่ซอยกลางแบบนี้ ซอยยาวกว่าหมู่นี่สี่ห้าซอยเลยพูนเพื่อไปฮอดซอยสามเนาะ สี่ห้าซอย ตอนเช้านี่สุดท้ายนี่สินินแบบนินให้ละลายที่สุดนะเวลาตัดงาน ช่วงบ่ายนี่เวลาบางทีมันน้อย สี่ชั่วโมงอยู่แต่ว่ามันน้อยแบบบางทีมันร้อนแดดร้อนแดดแล้วเราก็ต้องอาศัยว่าพักผ่อนไปนำนะ ก็เลยว่าช่วงเช้าเฮาก็ต้องนิ่นตัดให้หลายๆเท่าที่ตัดได้เลย เอาไปพี่น้องเดี๋ยวไปกวาดก่อนเนาะ ตอนนี้ก็พากันตัดซอยยาวเลยนะพ่อพี่น้องเนาะ เสร็จแล้วซอยหนึ่งซอยยาวนี่ก็มาต่อซอยที่สอง สามสี่ห้าห้าซอยจริงๆเนาะ ซอยยาวนี่หาซอยเลยนี่ เฉพาะช่วงเช้านะ ช่วงเช้านี่หาซอยดีๆ สบายมื้อนี้ดีที่ว่ามันบ่ฮ้อน ถ้ามันฮ้อนบ่บ่ไหวเลย ป๋าตัวนี้ครับว่า อู้ อู้เพิ่งเคยเห็น ป๋า ผมแม่พี่น้อง เกิดมาฮะก็เคยเห็นป๋าต้นนี้เนาะนี่ใบมันเป็นแบบนี้เอง อู้ บ่บ่คิดบ่พันมาก่อนเลยว่าต้นต้นอันนี้ใบมันจะเป็นแบบนี้ จะเคยเห็นบ่เคยเห็นแต่เขาขายในตลาดนี่เขาหนึ่งขายนี่
อ่าพวกขายโอ้
ว่า ฮะ
ขาย
บ้าเห็นเขาหนึ่งกินได้เด้
มากอันนั้นเอง
พวกขาย
ก็เขาหนึ่งกินได้ในตลาดเห็นบ่เขาอายพรมาหายบางครั้ง
มาอย่าง สมพดีฮะ
บ่นะ
มันหนา
มาอีสังเลย
กินได้ซื่อเด่น
จะมาขายมันยังอ่อนกินได้
กินได้
เวลามันแก่มันเป็นผาย
บ่แม่น
โตแบบทำดีนี่เป็นนุ่น
อันนั้นหันตางอันนี้มากอันนี้มากอีสังเออ
อืม กินได้
อีสังเลย
นี่ผักอันนี้ปลานี่นี่กินกับจังวะ
มาอีสังเลยนะ
มะเขือ ซุปมะเขือ
อีพวกนี่ตั้งตัวรอตอแลอยู่ป้าแห่อยู่ไทยล่ะ
ฮะ
ผักอันนี้เขาใส่ปลาแห่เปียผักกาดปลา
ใส่ผักมึงใส่ป่นมะเขือก็ได้นี่ผักแพรวนี่
บอกพี่ซื้อปลาแห่ไป
อืม
นี่มานี่มานี่มานี่ข้อหนึ่งนี่
ซั่วซั่ว ฮะ
นี่นะเนี่ยขี่คนขี่สัตว์คงกระตึกบาท
เห็นได้เจ้าเห็นได้เจ้าทำลายอาคาร
ลงมาตุยเบิ่งเบิ่งขี่
อันนี้ขี้คนจะลองเอามือแล้วก็แปะใส่หูดังเบิ่งเบิ่งขี้คนชัดๆเลย
เอาลงจับออกอีกฝ่ายเนี่ยบ่ได้ดอก
<laughs> บ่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 แล้วแต่แล้วเขาบอกใส่แว่นตาแว่นตาป้องกันได้นี่สู้
มาอีสังเด
จะเว้นน่าจะพอนะมา
เออ
ละหนึ่งบางครั้งมันมีกินได้
กินดิบก็ได้
เออแต่ว่า
มึงกินกับตำบักหุ่ง
หาก็เคยเห็นว่า
อืมถูก ตัวเอาไร
กินได้อย่างแล้วมันจังปลูกกินบ่ได้อยู่เขาบ่ปลูกดอก
ยังบ่ที
ดอกพายนี่
ดอกผายมันหูหนึ่ง
ฮะ พ่อใหญ่ปรากฏบอกว่าดอกพายกินบ่ได้นี่
โอ้นี่ดอกชมพูดีใจจะว่า
มากอี
ฮะดอกชมพอดีพุ่นน่ะนี่
ละ ลองยำเบิ่งหน้า
จักมาอี
นี่
มันชม
สังเลย
ดอกชมพอดีพุ่นน่ะกินแล้วมันสิชม เอาผู้ใดฮู้ช่วยมินบอกเลยนะพ่อใหญ่น้องนี่เห็นแต่เขาคายนี่เถียงกันอยู่ตรงนี้ นี่เห็นแต่เขาคายนี่ เห็นแต่เขาคายว่ามันกินได้พ่อใหญ่ปรากฏบอกว่ากินบ่ได้มันชม เพิ่นเอิ้นว่าดอกพายบ้านบ้านเฮาเอิ้นว่าดอกพาย
ชมพูดี
ห่านชมเพิ่นน่ะเอิ้นดอกชมต้มใส่ไก่นี่พอดีเลยแซ่บนะ
แต่ผมพอดีอยู่
อืมชมพอดีนะอยู่บ้านเฮาก็มีมันเกิดขึ้นซื่อๆมันเกิดขึ้นซื่อๆบ่ขี้เจ้ามือแปะสะโลดเจ้าหักให้
น้ามาเคลียร์นี่จ้ะฮะ เคลียร์ขี่ฮะ
มาขี่มาสั่งใส่นี่นี่
ขี่มาเนี่ยนั่นขี่มา
ตัดไปยามใดเจอขี้ยามนั้นพ่อใหญ่พุ่น
เรื่องบ่เรื่องหันขี่มานินบ่เป็น
อ่าเจอขี้มาเครื่องจนนอกเนาะ
เนี่ยอะไรล่ะนอกเลยนี่นี่
โอ้ ทุบสงูเข่าอันนี้ฮันทุบสงูเข่าออกเลยได้
บ่ออกได้นี่
จะหันแนนโพดบอกอย่าหันแนนหันสามันอยู่มือเดี๋ยวมันก็มุนเขาเอง
มันบ่มีหันนะตัวนี้หันมันเป็นอ่านเอง้เด้แล้ว
โอ เดี๋ยวก็เสียเกี้ยวเด้อ เขาเบิ่งคักแล้วนี่บ่ถึงดอกปีหนึงไปอยู่เดี๋ยวก็ส่งไปอยู่น้ำตากล่องเด้อถ้ามันเสียเกี้ยวเด้อตากล่องใส่แม่นี่ก็ซ้ำกิน คอยใส่ ได้รับห้าปีอยู่เลยเด้
อืม
อันนี้สำเดียวก็ตากล่อง ตากล่องกับ ของขวายังบ่ทันเปลี่ยนของเพิ่นสาม สี่อันล่ะ เสียเกี้ยวนี่ขนาดอันนี้ยังยังเสียนี่ของเพิ่นนี่ นี่ของตากล่องอันนี้ของเพิ่นเด้นี่ ขอเอาของเก่าเพิ่นได้มาใส่นี่ นี่ของเก่าเพิ่นให้มาเด้นี่เพิ่นมาเปลี่ยนเอาของข่อยนี่ขอยก็เอา ของข่อยเอาไปลุยเบิดเพิ่นนี่จะเฮ็ดได้
มันกินเข้าไปในบ่โอ้มันเข้าเกี่ยวตัวนี้บ่จัก
เออ เอาเบิ่ง มันนี่สิออกได้บ่มันนี่เขาเบิ่งคักเลย เป็นจังไดออกบ่ได้
อืม
งัดออก มันบ่มีเขี้ยวมีก้าว
นี่ได้เกี่ยว
มันติดบ่นะบ่มีบ่มีมันติดซื่อๆมันติดซื่อๆ
นี่เด้มันหันเข้า อันเด้จะหัดแม่นี่หัดมือนี่
มันติดซื่อๆหั่นเด้มันติดซื่อๆมันติดนี่ตัวนี้มันติดกันมันร้อนพอมันร้อนแล้วมันก็เจ็บนี่
ฮะ มันซุบเข้าในหั่นเด้
พอมันร้อน ปกติมันสิมีรอโซแต่พอรอโซเฮาใส่แล้วมันดันออกเลยนะเขาเลยบ่ใส่เขาเลยออก
โอ้สมมุตินะ
นี่รอโซมันอยู่ในนี่รอโซมันอยู่ในในกล่องนี่
เจ้าใส่แปลกหมู
รอโซมันอยู่ในในนี่มันสิดันออกเลย
เออ เวลานะเฮาหันมันก็ง่ายแต่ว่ามันสิโดดเข้า
เออเขาเลยเอาออกเอาเหตุผลที่เขาเอาออกหันเวลาเฮา เอาแม่นี่ออกมันสิแล่นออกเลย หันออกปั๊บมันสิแล่นออกเบิดเลยย่างกับพงออกเบิดเขาเลยเอาออกเขาเลยบ่มักเลย
แน่นอนเนาะเจ้าเฮ็ดนี่
เออเขาบ่มักก็เฮ็ดแบบนี้ดีกว่าแต่อย่าหันให้มันแน่นเกินหันมันอยู่มืออันนี้มันถ้าปกติของมันอันนี้มันใกล้สิเสียแล้วมั้งถ้าปกติ
บ่แล้ว
มันบ่แน่นปานนี้
เรื่องแนนมันบ่แนนจะบ้างแม่แต่ว่ามันตีเขาหันมันแนนเองไดมันหมุนเขาเอง
แต่ปกติ แต่ปกติตัวนี้นี่มันมันบ่ได้อยู่เจ็บแบบนี้เลยมันสิอยู่สูงอีกอันนี้มันต่ำโพดคอมันต่ำโพดบ่ ปกติมันสิอยู่สูงขึ้นนี่นี่ มันบ่ติดกันแบบนี้ปกติมันบ่ติดอันนี้มันติด
เวลาเขาตีสนามมันแล่นเขาเองเด้
พ่อใหญ่ปรากฏเจอขี่ม้าพ่อใหญ่ปรากฏเจอขี่ม้าแล้วตอนนี้